กลับเข้าสู่ช่วง Teen Style สไตล์มันๆของคนวัย teen เป็นยังไงกันบ้างคะเมื่อช่วงที่แล้วเนี่ยได้พบกับเยาวชนคนเก่งที่สร้างผลงานภาพยนตร์ด้วยเพียง 11 ขวบกันไปแล้ววอลลิงเดาว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะเกิดแรงบันดาลใจแล้วก็อยากจะสร้างภาพยนตร์กันขึ้นเองบ้างใช่ไหมล่ะวันนี้ค่ะวอลลิงก็เลยพาเพื่อนๆมาพบกับงานสร้างภาพยนตร์อีกรูปแบบหนึ่งค่ะจะเป็นยังไงจะยากง่ายแล้วก็น่าสนใจขนาดไหนเดี๋ยวตามวอลลิงเข้าไปชมข้างในพร้อมๆกันเลยค่ะ ตัวอย่างภาพยนตร์ที่ได้ชมกันไปเมื่อสักครู่นะคะ เมื่อได้ชมกันแล้วเนี่ยหลายๆคนอาจจะคิดว่าเป็นผลงานการสร้างภาพยนตร์ของทีมสตูดิโอขนาดใหญ่ แต่ความจริงแล้วค่ะเป็นผลงานการสร้างสรรค์ของอาจารย์ผู้มากความสามารถ ซึ่งผลงานการสร้างภาพยนตร์ของอาจารย์เรื่องนี้นะคะ ได้ใช้การปั้นดินน้ำมัน และนำเสนอในรูปแบบของงาน stop motion ค่ะ แต่ว่าเอ๊ะแล้ว stop motion คืออะไร มีที่มาที่ไปยังไงวันนี้ว่าเดี๋ยวเราต้องไปพูดคุยแล้วก็สอบถามกับตัวอาจารย์เขาเองแล้วล่ะค่ะ Teen Style อาจารย์กบคะความจริงแล้วเนี่ยงาน stop motion เนี่ยคืออะไรกันแน่คะ
งาน stop motion นะครับคือการถ่ายภาพเรียงกันเนี่ยนะครับแล้วก็มาหลอกสายตาคนดูเวลาภาพเนี่ยมันเรียงอยู่ในคอมพิวเตอร์เยอะๆเนี่ยนะครับแล้วก็ preview มันด้วยโปรแกรมตัดต่อเนี่ยเห็นภาพนิ่งเนี่ยต่อกันเยอะๆแล้วดูเร็วๆๆเนี่ยนะครับก็จะกลายเป็นภาพเคลื่อนไหว
อาจารย์ได้เอา stop motion เนี่ยไปสอนกับเด็กๆที่โรงเรียนด้วย
ใช่ครับผมคือผมเป็นศิลปการอยู่ที่โรงเรียนวัดนางนองพิพัฒน์ใช่ไหมแล้วผมก็เป็นคนทำด้านนี้อยู่ใช่ไหมครับแล้วผมสอนศิลปะด้วยโชคดีอย่างหนึ่งแล้วอยากให้เด็กเกิดจินตนาการเพราะว่าเด็กเนี่ยก็เล่นดินน้ำมันกันอยู่ก็เลยเอาของสตูไปตั้งไปทำมาให้เด็กลองทำดูแล้วเด็กก็ทำได้แต่ได้ในส่วนของเด็กๆเล็กๆง่ายๆดูออกมาเฮฮาเฮฮาครับผม
ค่ะ ก่อนที่เราจะไปลงมือทำงานเนี่ยเราจะต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างหนึ่งดินน้ำมัน
ใช่แล้วสองอุปกรณ์การปั้นอย่างแรกเลยมือเนี่ยมือก่อนเลยถ้ามืออย่างเดียวถ้ามือแล้วไม่พอใจเราก็ต้องมีพวกไม้ปั้นอะไรเนี่ยกะให้มันละเอียด
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยอะไรคะ
มีกล้องดิจิตอลธรรมดาแล้วก็ไฟ นีออนธรรมดาก็ได้
ดินน้ำมันโดนไฟมันจะละลายไหมคะมันจะละ
คือไอ้ไฟนี่คือไฟนีออนธรรมดาครับไม่ได้ใช้ไฟแบบไฟที่ถ่ายสตูที่มันร้อน
เอาใช่ค่ะครบหรือยังคะอุปกรณ์
ก็มีคอมพิวเตอร์ด้วย คอมพิวเตอร์แล้วก็ต้องเป็นโปรแกรมตัดต่อนิดๆไม่ต้องโปรแกรมยาก
ค่ะ เห็นผลงานอยู่ข้างล่างนี่มากมายเต็มไปหมดเลยนี่เป็นผลงานของอาจารย์ทั้งหมดเลยหรือเปล่าคะ
เป็นของผลงานของผมบางส่วนแล้วผลงานของนักเรียนแอนิเมชันของผม ครับเป็นรุ่นน้องด้วยที่มหาลัยกลุ่มนี้ชื่อว่ากลุ่มด็อกฟิล์มคิด
อันไหนเป็นผลงานของอาจารย์บ้างนะคะที่อันเด็ดๆเลย
อันนี้ครับอันนี้เป็นรณรงค์เกี่ยวกับเมาไม่ขับนะครับเห็นไหมครับเป็นลักษณะของขวดเหล้ามาก่อนเลยแล้วมีตัวนี้อันหนึ่งตัวนี้เป็นเรื่อง ต้นไม้ The Tree เป็นเรื่องเกี่ยวกับอนุรักษ์ธรรมชาติเกี่ยวกับต้นไม้ในเมืองอะไรอย่างนี้ครับผม
ค่ะ แม้ฟังกันมาตั้งนานขนาดนี้แล้วเห็นความน่าสนใจของงานแบบนี้ไปแล้วเนี่ยโบลิ่งชักจะคันไม้คันมือแล้วค่ะ ไม่อยากจะอยู่เฉยๆโบลิ่งว่าเดี๋ยวเราลุกไปสตูดิโอไปพบกับน้องๆกลุ่มด็อกฟิล์มคิดแล้วลงมือทำกันเลยดีกว่าดีไหมคะอาจารย์
ดีครับผม
ไปกันเลยค่ะ นี่นะตอนนี้โบลิ่งกำลังลงมือทำงานปั้นแล้วล่ะค่ะและตอนนี้โบลิ่งก็ทำงานปั้นอยู่กับน้องอีกและก็น้องชิวค่ะ
ครับ
ทำไมเราต้องใช้ดินน้ำมันปั้นด้วยคะเราใช้อย่างอื่นได้ไหมอะ
ดินน้ำมันนะครับ จะมีการยืดหยุ่นของมันนะครับ จะทำให้เราเวลาเราขยับ stop motion นะครับ จะขยับได้ง่ายนะครับ แล้วก็ดินน้ำมันจะมีหลายสีนะครับทำให้เราแบบผสมสีกันเองได้นะครับ ถ้าเราแบบไม่มีดินน้ำมันนะครับ เราก็ใช้ตัวอย่างอย่างอื่นก็ได้นะครับ อย่างเช่น ดินญี่ปุ่นหรือว่าดินเหนียวก็ได้นะครับ ในการปั้นนะครับ
ได้ปั้นดินน้ำมันอย่างนี้เนี่ยคิดถึงสมัยยังเป็นเด็กๆเลยค่ะเมื่อกี้เห็นพูดถึงเรื่องของการผสมสีดินน้ำมันเอาไว้ด้วย
ใช่ครับ
ช่วยโชว์ให้ดูหน่อยได้ไหมคะเวลาผสมแล้วแบบ
เอาสีม่วงนะครับ
ค่ะ
จะให้สีมันอ่อนกว่านี้เราก็ผสมด้วยสีขาวครับ บิดมันไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะเข้าเป็นเนื้อเดียวกันครับ
แล้วอย่างนี้มีผสมหลายๆสีบ้างไหมคะหรือว่าส่วนมากผสมแค่2 สี3 สี
มีครับ อาจจะมีหลายสีครับ อย่างเช่นสีเนื้อครับ ที่ต้องใช้สีเยอะหน่อยครับ ก็คือมีเหลืองแล้วผสมกับสีแดงนะครับ แล้วต่อมาแล้วก็เอาสีขาวมาผสมช่วยผสมให้ดู smooth ขึ้นครับ
และเดี๋ยววันนี้นะคะโบลิ่งจะทำเรื่อง โบลิ่งกลิ้งไม่หยุดค่ะนี่คือพินตัวประกอบโบลิ่งทำได้ครบแล้ว1 2 3 4 10 ตัวและนี่เป็นตัวแสดงหลักค่ะเดี๋ยวจะกลิ้งพวกแล้วก็ชนแต่ก่อนอื่นโบลิ่งต้องทำ character ของให้ชัดเจนแล้วก็น่าสนใจก่อน นี่เป็นยังไงบ้างคะผลงานการปั้นของโบลิ่งตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วมีตัวเอก1ตัวแล้วก็ตัวประกอบ10 ตัวนี่ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนของการทำให้มันมีชีวิตแล้วก็ขยับได้แล้วละค่ะโบลิ่งอยากให้มันกระโดดอย่างเงี้ยค่ะทำได้ไหม เอ๊ะแล้วถ้าเกิดเราค่อยๆขยับอย่างนี้ไปเรื่อยเนี่ยมันจะขยับใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทำไมมันถึงขยับได้อะคะ
ก็มันจะเข้าหลักของเป็น stop motion เหมือนพอเวลาเราขยับนิดนึงเงี้ย แล้วเราถ่ายปุ๊บภาพก็จะอยู่อย่างนี้ พอขยับนิดนึงมันก็จะแบบเคลื่อนไป เป็นการแบบ play ภาพอะค่ะ ให้มันแบบขยับไปเรื่อยๆค่ะ
เริ่มกลิ้งเลยดีไหมคะ
นิดนึง
เอ๊ะอย่างนี้ถ้าเกิดว่าฉากขยับสักนิดนึงเนี่ยเราก็ต้องถ่ายใหม่หมดเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้แสงเพี้ยนด้วย แล้วก็ฉากจะเลื่อน
อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยของขั้นตอนการถ่ายทำแล้วใช่ไหมคะและเดี๋ยวเราก็เอาไปตัดต่อ
ใช่ ใช่ค่ะ
เอ๊ะน้องมิ้นคะแล้วอย่างนี้เราใช้โปรแกรมอะไรในการตัดต่อคะ
ก็หลังจากที่เราโหลดภาพจากในกล้องเข้าคอมนะคะ แล้วก็จะใช้โปรแกรม Macromedia Flash ก็โปรแกรมนี้จะเป็นโปรแกรมที่เพลย์ภาพต่อเนื่อง
ค่ะ ไหนดูสิเอ้ยตื่นเต้นค่ะอยากเห็นผลงาน เอ๊ะเสร็จแล้วค่ะหนังสั้นของโบลิ่งโอ้โหไม่ยากเกินไปนะคะเนี่ยนี่เราเซตกันแล้วก็ทำกันแบบง่ายๆด้วยเกิดน้องๆคนไหนสนใจอยากจะลองทำดูบ้างลองหามุมเล็กๆในบ้านสักมุมหนึ่งนะคะเซตฉากขึ้นมาเอาดินน้ำมันที่มีอยู่เนี่ยมาปั้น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 แล้วลองถ่ายรูปเก็บเอาไว้ไม่ยากเกินไปค่ะสนุกด้วยแล้วก็ได้ผลงานเอาไว้เก็บไว้ดู